สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้ก็จะพามาทำปลาดุกผัดพริกเกลือแซ่บๆสีสันก็ประมาณนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยก็นำปลาดุกไปแช่เกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของเขาจากนั้นแล้วก็ล้างอีกรอบนะคะ ล้างน้ำสะอาดพักสะเด็ดน้ำนะคะ จากนั้นก็มาหมักด้วยเกลือค่ะ ไม่ได้หมักนานนะคะ ก็ไปทอดเลย ก็ตั้งหม้อค่ะ เราจะนำแป้งทอดกรอบลงไปก่อนนะคะ ก็คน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 เขานะคะ ให้แป้งเขาแตกตัวออกไม่จับตัวเป็นก้อน ก็นำปลาดุกลงไปเลยค่ะ กลับด้านไปมาจนเขาเหลืองสุกเลยค่ะ และนี่ก็เป็นกระเทียมค่ะ พริกสด ตั้งหม้อนะคะ นำกระเทียมไปผัดจนเหลือง ตามด้วยพริกค่ะ ปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ใส่ผงปรุงรสแล้วก็เกลือนิดหน่อย เพราะว่าปลาของเราก็นัวอยู่แล้วนะคะ เพราะเราหมักเกลือก่อนค่อยนำไปทอด สำหรับปลานี่ก็ไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยนะคะ แค่เกลือนี่ก็ดับกลิ่นคาวแล้วก็มีรสดีเลยค่ะ ก็คลุกเคล้าเขาให้เข้ากันโรยด้วยต้นหอมเป็นขั้นตอนสุดท้าย แค่นี้เลยค่ะ ก็จะได้ปลาดุกผัดพริกเกลือไว้กินกับข้าวสวยร้อนๆแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่นำปลาไปทอด แล้วก็ผัดกระเทียมกับพริกปรุงรสนิดหน่อย ไปลองทำกันดูนะคะ รับรองอร่อยเด็ดแน่นอนจ้า